ชื่ออลิสลาสุพร ก็คือมางานนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ครั้งแรกมากับ upline ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก กลับไปก็นอนไม่หลับเลยค่ะ ก็ทำทำทำครั้งนี้ที่มา เก๋พาทีมงานมาด้วยอีกสี่ชีวิตค่ะ
มาดังๆให้อ่ะ
ค่ะ มีก็คือเขาบอกว่าสำเร็จคนเดียวสำเร็จทั้งครอบครัว วันนี้เก๋พาคู่ชีวิตมา พาแม่มา แล้วก็พาลูกในท้องมาอีกหนึ่งคนค่ะ คือเก๋จะบอกว่า เก๋อยู่ในธุรกิจนี้มาสองปี แต่เก๋หลงรักธุรกิจนี้อย่างสุดหัวใจ เพราะว่ามันเป็นธุรกิจเดียว ที่ลูกเก๋และหลานเก๋เขาจะนึกถึงเก๋ว่าคุณยายทำอะไร เก๋จะสร้างตำนานให้ครอบครัว แล้วก็เก๋จะแบ่งปันสิ่งดีๆที่เก๋ได้รับให้กับครอบครัวอื่น ให้เขามีโอกาสที่ดีเหมือนเก๋ที่ได้รับวันนี้ค่ะ
สุดยอดครับทำได้แน่นอนขอบคุณมากครับ